ดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนามาแล้วค่ะธกส.แจ้งข่าวดีโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ในวันที่ 10 กันยายน 2568 ไร่ละ 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครได้รับการโอนเงินแล้วคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ล่าสุดธกส.มีการอัปเดตนะคะในส่วนของตารางการจ่ายเงินที่มีการส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะในรอบการโอนเงินนะคะในเดือนกันยายนนี้ในวันที่ 10 กันยายนวันที่ 20 กันยายนและวันที่ 30 กันยายนส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีใครที่ปรับปรุงประชาคมเรียบร้อยแล้วรอรับการโอนเงินรอบเดือนกันยายนนี้ก็มีด้วยเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะธกส.นะคะแจ้งข่าวดีในการตรวจสอบสิทธิโครงการไร่ละ 1,000 บาทนะคะแล้วก็มีการแจ้งว่ามีการจ่ายเงินผ่าน2โครงการไปแล้วในรอบที่1ค่ะแล้วในส่วนของรอบเก็บตกก็มีการจ่ายเงินในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งล่าสุดออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านทางฐานเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชมถึงความคืบหน้าในการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง 2.4 ล้านรายนะคะแล้วก็แบ่งรอบการจ่ายเงินสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไปอยู่ที่ประมาณ 8.5 แสนครัวเรือนแล้วก็ตอนนี้ยังตกค้างอยู่ที่ประมาณ 90,000 รายแล้วก็วงเงินยังคงเหลืออยู่ที่ประมาณ787 ล้านบาทและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีอยู่ที่ประมาณ 4.63 ล้านครัวเรือนวงเงิน 3.7 หมื่นล้านบาทแต่มีการโอนไปแล้วประมาณ1 ล้าน 7 แสนครัวเรือนนะคะแล้วก็วงเงินอยู่ที่ 14,569 ล้านบาทนั่นเองค่ะยังคงเหลืองบประมาณในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังซึ่งวันนี้นะคะได้มีการทยอยโอนเงินในรอบเก็บตกไปแล้วในวันที่ 10 กันยายน 2568 ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์เลยค่ะเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและรอบที่ 3 ก็จะเกิดขึ้นแล้วก็โอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 20 กันยายน 2568 รอบที่ 4 วันที่ 30 กันยายน 2568 ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะในส่วนของเกษตรกรยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอยู่ที่ 2.91 ล้านครัวเรือนรอรับวงเงินที่ยังคงเหลืออยู่ที่ 22,000 กว่าล้านบาทนะคะซึ่งจะมีการแบ่งโอนเงินในส่วนของโครงการนะคะเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2568/69 ธกส.จะโอนภายในวันที่ 3 ของเดือนแล้วก็วันที่ 18 ของเดือนนะคะตั้งแต่เดือนกันยายน 2568 และยิงยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 หลังจากนั้นค่ะถ้าหากมีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรตามการประชาคมก็จะมีการโอนอีกนะคะในส่วนของรอบเก็บตกทุกๆวันที่ 18 ของเดือนก็จะมีการโอนเงินไปจนถึงเดือนกันยายน 2569 ค่ะเอาละค่ะข้าวนาปรังวันนี้ใครได้รับการโอนเงินแล้วคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ อย่างไรก็ตามพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง ตอนนี้เชื่อว่าหลายพื้นที่นะคะกำลังประชาคมกำลังส่งข้อมูลหลายพื้นที่ส่งข้อมูลไม่ทัน เพราะถือว่าเป็นปีแรกที่รัฐบาลนะคะ จ่ายเงินเร็วมาก แล้วก็ไม่จ่ายเงินตามในส่วนของช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวของเกษตรกร แต่จะมีการจ่ายเงินให้กับเกษตรกร ถือว่าใครได้รับการโอนเงินก่อนก็ร่วมแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครที่ได้รับการจ่ายเงินที่หลังก็ใช้เงินทีหลังนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะเช็คฐานข้อมูลเกษตรกรนะคะ ใครที่ยังไม่อัปเดตแล้วก็ไม่สมบูรณ์ติดต่อที่เกษตรอำเภอ แล้วก็เช็คการขึ้นทะเบียนเกษตรกร บัญชีไม่ตรงกันกับชื่อที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ อย่างเช่น บัญชีคำนำหน้าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอย่างเงี้ยไม่สามารถโอนเงินได้ เราต้องไปติดต่อที่ทางธนาคารธกสนั่นเองค่ะ ส่วนการโอนเงินนะคะ รอบแรกโอนไปแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนก็คือวันที่ 1 2 3 4 กันยายน ส่วนรอบที่ 2 รอบเก็บตกเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง วันที่ 10 กันยายน วันที่ 20 กันยายน แล้วก็วันที่ 30 กันยายน และเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจากกรมส่งเสริมการเกษตร และมีการตัดข้อมูลในช่วงเดือนกันยายนก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็จะได้รับการโอนเงินอีกครั้งหนึ่งวันที่ 18 กันยายนนี้เหนืออีสานกลางใต้จังหวัดไหนที่รอคอยการโอนเงินบ้างคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ นันยังมีข้อมูลข่าวสารจากท่านสสชัชวาลแพทยาไทยค่ะ ถึงเรื่องของพี่น้องเกษตรกรบางคนยังคงไม่ได้รับการโอนเงินมาจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เงินไร่ละ 1,000 บาทเด้อครับ เสียใจน้ำครับพี่น้อง <laughs> เสียใจว่าบ่ได้ใส่เงินเร็วซื่อๆดอกสิได้อยู่พี่น้องครับสิได้อยู่
พี่เอิร์ธคะพี่เอิร์ธพอดีมีชาวบ้านบอกว่าทำไมเงินไร่ละพันยังไม่ได้เลย
วันนี้วันที่ 9 เดือน 9 แล้วมีหลายคนยังไม่ได้เงินไร่ละ
ใช่ค่ะ
1,000 บาทถูกต้องไหม
ใช่
วันนี้ผมพามาหาคำตอบกับสส
ตามไป
สสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับว่าไงพี่
มีพ่อแม่พี่น้องบอกว่าวันนี้วันที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
9 กันยายนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เงินเลยเป็นเพราะอะไรครับเนี่ย
หมด ไม่ใช่เขายกเลิกแล้วเหรอฮะ
ยกเลิกไม่ได้สิมันต้อง
ยังมีคนไม่ได้อยู่เหรอ
ยังมีคนไม่ได้อยู่
อ๋อ เหตุผลแรกเนี่ยคนที่ยังไม่ได้เนี่ยถ้าอธิบายง่ายๆก็คือมันยังไม่ถึงรอบเพราะว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันรอบนี้เนี่ยมันมาเร็วกว่าปกติ ปกติเนี่ยชาวนาจะได้เงินช่วยเหลือไร่ละพันประมาณ เดือนธันวาพฤศจิกาแต่พอดีปีนี้เนี่ย นะครับมันมาเร็ว
มาเร็ว
พอมาเร็วเกินคาดเนี่ยกระบวนการในการตรวจสอบสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์อะไรเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์อีก3 ล้านครัวเรือนน่ะ ยังรอกระบวนการนี้อยู่คำตอบที่2นั่นก็คือบางคนบอกตรวจยืนยันสิทธิ์แล้วทำประชาคมแล้วก็ยังไม่เข้าเกิดจาก ข้อมูลบัญชีไม่สมบูรณ์ บางทีท่านไปลงบัญชี ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรก พอจะยืนยันสิทธิ์เลขบัญชีคนละอันกันหรือเป็นเลขบัญชีที่บัญชีร่วม หรือบางคนเป็นเกษตรกรใหม่ก็ยังไม่ได้ยืนยันเรื่องบัญชีมันก็มีตัวเลขอยู่ประมาณ แสนกว่ารายชื่อนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่มีปัญหาเรื่องนี้ เพราะนั้นจะมีปัญหาอยู่สอง
สองข้อ
ข้อ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ